เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านผู้บริหารและคณะกรรมการธนาคารออมสิน และพี่น้องประชาชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นประธานเปิดงาน100ปีธนาคารออมสิน 12 ปี โครงการธนาคารประชาชนขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งถือว่าการเฉลิมฉลองวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสสำคัญแห่งการเฉลิมฉลองที่ถือว่าเป็นวาระครบ 100 ปีแห่งการก่อตั้งธนาคารออมสินนะคะแล้วก็ยังเป็นโอกาสดีค่ะที่จะได้มาพูดถึงความสำเร็จของประชาชนจากจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตและการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศในวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นคงต้องขอถือโอกาสแสดงความยินดีกับทางธนาคารออมสินนะคะและก็คณะกรรมการรวมถึงผู้บริหารพนักงานแล้วก็ลูกค้าธนาคารออมสินถึงความสำเร็จในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นธนาคารที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะที่มีการ เป็นธนาคารที่เกี่ยวข้องกับการออมเป็นธนาคารที่ 12 ปีของโครงการธนาคารประชาชนแล้วก็ขณะเดียวกันผลประกอบการก็เป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมค่ะว่าที่ผ่านมานั้นธนาคารแม้ว่าจะลงไปดูแลประชาชนอย่างไร ก็พบว่าจำนวนภาระหนี้ต่างๆนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากนั่นก็แปลว่าสิ่งที่ปลูกฝังลงไปยังลูกค้านั้นก็คือวินัยของการออมการรู้จักการออมการวางแผนการรักษาวินัยการเงินการคลังเป็นสิ่งที่ดีก็เห็นเป็นข่าวดีที่ได้เห็นในวันนี้นะคะก็ถือว่าส่วนทางของธนาคารประชาชนนั้นก็เป็นแบบอย่างด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของธนาคารประชาชนก็ถือกำเนิดขึ้นโดยพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2456 นะคะที่ต้องการให้ธนาคารนะคะเป็นธนาคารที่เก็บรักษาทรัพย์สินของราษฎรให้ปลอดภัยพร้อมๆกับการฝึกวินัย การออมให้กับคนในชาติให้เห็นถึงประโยชน์การประหยัดและการออมก็คงจะเห็นผลที่เราได้ชื่นชมและได้รับการรายงานจากท่านผู้อำนวยการธนาคารในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลากว่า1ศตวรรษแล้วค่ะที่คนไทยของเราได้เห็นภาพคลังออมสินที่ถือว่าเป็นเสาหลักในการสร้างการเติบโตเคียงคู่กับสังคมมาโดยตลอดแล้วก็ถือว่าเป็นสถาบันที่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการออมให้ ตั้งแต่เยาวชนเด็กเล็กๆนะคะแล้วเยาวชนไปถึงประชาชนให้สร้างวินัยการรู้จักการออมค่ะแล้วก็ที่สำคัญยังต้องขอขอบคุณทางธนาคารที่ให้การสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในด้านต่างๆตั้งแต่เรื่องของการเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบมาตลอดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียกว่าธนาคารนี้เป็นที่ไว้วางใจนะคะมีจำนวนลูกค้าเติบโตขึ้นจำนวนมากนะคะแล้วก็การสนับสนุนของนโยบายของรัฐบาลนั้นก็ต้องเรียกว่าที่ผ่านมานั้นก็เราเองนะคะในส่วนของนโยบายรัฐบาลนั้นเน้นในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้นะคะเพราะจะเห็นว่าช่องว่างของรายได้ของผู้ที่มีรายได้น้อยกับผู้ที่มีรายได้มากนั้น ยังสูงมีช่องว่างอย่างมากงั้นสิ่งที่รัฐบาลคงต้องเร่งก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้เข้าถึงพื้นฐานความเท่าเทียมกันนี้อย่างเสมอภาคไม่ว่าจะเป็นความพื้นฐานทางด้านของ รายได้ของพี่น้องประชาชนการกระจายพื้นฐานของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟประปาโทรศัพท์หรือพื้นฐานต่างๆที่จะให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงแหล่งสาธารณูปโภคแล้วก็รวมถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างมีคุณภาพหรือการเข้าถึงสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลแล้วก็การปกป้องสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนให้ได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันก็จึงเป็นยุทธศาสตร์หลักของประเทศที่จะลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องการเห็นที่จะลดความยากจนแล้วก็การเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นให้ดีขึ้นนะคะก็ต้องเรียนว่าในมาตรการต่างๆที่จะนำไปสู่การเหลื่อมล้ำนั้นนะคะก็เรื่องตั้งแต่เรื่องของการสร้างรายได้การสร้างรายได้นั้นก็คือการทำอย่างไรให้ส่งเสริมให้ประชาชน ได้เรียนรู้วิธีการประกอบอาชีพได้เรียนรู้ในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะการที่เข้าถึงแหล่งเงินทุนนั้นจริงๆแล้วต้องเรียกว่ายิ่งเข้าถึงแหล่งเงินทุนมากเท่าไหร่ก็จะเป็นการโอกาสที่จะลดรายจ่ายมากเท่านั้นจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราไปดูในพี่น้องประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยถ้าฟังจากวิดีโอทัศน์ก็จะเห็นว่าการที่เราต้องแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะเงิน 10,000 ของพี่น้องประชาชนต้องจ่ายดอกเบี้ย 20% อาจจะมองดูว่าไม่มากแต่เม็ดเงินจำนวนนี้มากสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะถ้าเราให้ธนาคาร ประชาชนได้ลงถึงแหล่งชุมชนมากเท่าไหร่ ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนั้นลดลงเท่านั้นและก็จะทำให้ ค่าใช้จ่ายที่ลดลงจากดอกเบี้ยหรือเงินกู้นอกระบบ ก็นำไปสู่การที่จะเอาเงินนี้มาใช้ในการสร้างคุณภาพชีวิตและสุดท้ายก็กลับมาหมุนในวงจรเศรษฐกิจของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราอยากจะเห็นในการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็นอกจากนั้นถ้าเราใช้ใน เรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วถ้ารู้จักในการที่จะวางแผนการใช้เงินนะคะแล้วเก็บสำรองใช้ ในการยามฉุกเฉินก็คือการออมนี่เองที่ธนาคารออมสินก็ได้ปลูกฝังวินัยที่ดีให้กับเยาวชนตั้งแต่เด็กนะคะก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนทำงานหรือผู้สูงอายุหากรู้จักการออมก็สามารถที่จะวางแผนอนาคตไว้สำหรับที่จะการนำเงินทุนต่างๆเหล่านี้ไปสร้างโอกาสให้กับตนเองอย่างไร หรือดูแลตนเองในยามที่อายุสูงหรือแก่ชราอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ความเสี่ยงค่ะการที่ธนาคารโครงการธนาคารประชาชนนั้นลงไปยัง หมู่บ้านชุมชนต่างๆก็จะเห็นว่าจะลดความเสี่ยงในเรื่องของการทำสัญญาเงินกู้ที่ไม่เป็นธรรมด้วยนะคะก็คือการกู้นอกระบบถ้ายิ่งธนาคารเข้าไปมากเท่าไหร่สถาบันการเงินที่ให้ความเชื่อถือกับพี่น้องประชาชนก็จะเป็นการปกป้องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะก็ต้องเรียนว่านี่คือภารกิจสำคัญของธนาคารออมสินที่ทำมาตลอด 12 ปีนะคะก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนจะได้รับ แหล่งเงินทุนที่ ดอกเบี้ยต่ำนะคะนั่นคือโอกาสที่จะลดค่าใช้จ่ายนะคะความยืดหยุ่นของหลักทรัพย์ในเรื่องของการทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมบางคนไม่มีหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันถ้าจะดูแต่เรื่องหลักทรัพย์อย่างเดียวก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ต้องดูโอกาสเหล่านั้นบางครั้งการข้อจำกัดในเรื่องของการหาหลักทรัพย์ต่างๆก็เป็นสิ่งที่ธนาคารได้ลงเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนั่นก็คือทำให้ธนาคารนั้นมีจำนวนลูกค้ามากกว่า 3,500,000 รายที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นงบประมาณในการที่จะดูแลส่วนหนึ่งแล้วก็สร้างความแข็งแรงจนเห็นเป็น ตัวเลขที่เป็นสาระสำคัญที่พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโครงการที่รัฐบาลนะคะในส่วนของการที่รัฐบาลได้เข้าไปร่วมทำงานสนับสนุนร่วมกับธนาคารออมสินแล้วนะคะก็ยังมีโครงการอื่นๆที่รัฐบาลได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยเช่นกันนะคะเช่น การที่มีโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือ กองทุนพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนหรือโครงการ SML นั่นเอง แล้วก็ล่าสุดที่รัฐบาลนี้ได้มีการประกาศก็คือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะที่ต้องการให้สตรีได้มีโอกาสในการเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็รวมถึงโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP ของเรานั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงโครงการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อยและประชาชนผู้มีรายได้น้อย รวมถึงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบทั้งหมดนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณธนาคารออมสินค่ะที่เข้ามามีบทบาท แล้วก็มีส่วนร่วมในการดำเนินการร่วมกับรัฐบาลนะคะ ก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสอย่างเต็มที่ค่ะนะคะ แล้วก็การที่พี่น้องประชาชนมีความแข็งแรง ก็แน่นอนก็จะเสริมสร้างให้เศรษฐกิจแข็งแรง ดังนั้นโครงการประชาชนหรือโครงการของธนาคารออมสินนั้นเป็นกลไกสำคัญที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจ ก็อยากขอโอกาสนี้นะคะในการฝากทิศทางในการดำเนินงานของธนาคารออมสิน แล้วก็ฝากการสนับสนุนของธนาคารออมสินด้วยว่าอยากเห็นการต่อยอดของโครงการนโยบายของรัฐบาล ให้มีประสิทธิภาพขึ้นในเรื่องของการขยายสินเชื่อทางธุรกิจ ก็ต้องเรียนว่าตั้งแต่กลุ่มชุมชนนะคะ กลุ่มเรียกว่าผู้รับจ้างนะคะ พี่น้องประชาชนผู้รับจ้าง แล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยต่างๆ ซึ่งดิฉันเรียกว่ากลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ ถ้ามีจำนวนนี้มากขึ้นเท่าไหร่ แล้วมีความแข็งแรงมากเท่านั้นก็จะทำให้เศรษฐกิจต่างๆแล้วดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็อยากฝากการต่อเชื่อมนะคะ การดึงเอาประโยชน์บูรณาการของ OTOP งานฝีมือสินค้าต่างๆนะคะ หรือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นมาบูรณาการเข้ากับฐานของชุมชนหรือวิสาหกิจ นั่นก็แปลว่าถ้าธนาคารนะคะก็เรียนว่าถ้าในอนาคตธนาคารจะกรุณามีหน่วยหนึ่งในการที่จะช่วยผู้เริ่มต้นนะคะ เพราะแน่นอนว่าผู้ที่จะเริ่มทำงานกิจการต่างๆ ย่อมต้องรับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งเงินทุนที่ธนาคารได้ดูไปแล้ว แต่ฉันก็เชื่อว่าผู้ประกอบการรายย่อยหรือร้านค้าต่างๆ ที่ต้องการนั้นก็คือความรู้ในด้านของการบริหารจัดการธุรกิจ การเข้าใจถึงการทำระบบบัญชี การดูแลผลประกอบการอย่างไรให้สามารถที่จะเลี้ยงตนเองได้ การวางแผนการใช้เงินด้วยการรักษาวินัยการเงินการคลัง แล้วก็การเสริมบูรณาการความช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะในการที่จะเสริมอาชีพให้เขามีการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนต่อไป ฉันก็เชื่อว่าถ้าเราร่วมกันมีหน่วยงานเล็กๆในการบูรณาการส่วนนี้ ฉันก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะมีความแข็งแรง เพราะความสำเร็จของธนาคาร ความสำเร็จของโครงการประชาชน ก็คือความสำเร็จของประชาชนนั่นเอง ฉันก็ขออนุญาตใช้คำนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงการที่จะขอว่าน่าจะมีการถ่ายทอดวิธีการบริหารอย่างมีระบบจากธนาคาร แล้วก็การที่ธนาคารสามารถลงไปยังกลไกของชุมชนมากเท่าไหร่ ใช้แรงงานของชุมชนมากเท่านั้นก็โอกาสจะให้พี่น้องประชาชนนั้นแก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบแก้ปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงนั้นได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วก็รวมถึงการที่เราจะให้ความรู้กับลูกค้าของธนาคารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินส่วนลูกค้าบุคคลลูกค้ารายย่อยต่างๆที่วันนี้ธนาคารออมสินมีกว่า30ล้านรายนั้นให้รักษาเรื่องของวินัยการเงินการคลังการวางแผนการเงินในการเตรียมตัวเข้าสู่วัยเกษียณด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นนโยบายของธนาคารอยู่แล้วที่ต้องการเห็นการออมที่ดีของประชาชนการสร้างวินัยการออมแล้วก็การที่เราได้นำน้อมนำนะคะแล้วก็ยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นต้นแบบในการที่จะพัฒนาแล้วก็มองในการสร้างความสมดุลนั่นก็คือการสร้างวินัยการเงินการคลังและการเตรียมตัวรองรับในเรื่องของแผนการออมเพื่อความยั่งยืนของพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคตค่ะก็คงขอถือโอกาสฝากทางธนาคารแล้วก็ทางผู้บริหารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็สุดท้ายก็คงขอถือโอกาสนี้นะคะในนามของรัฐบาลนะคะก็เรียนว่ารัฐบาลเองแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานค่ะยินดีที่จะสนับสนุนบูรณาการการทำงานของธนาคารนะคะแล้วก็ยินดีในการให้ชื่นแล้วก็ขอชื่นชมให้กำลังใจผู้บริหารธนาคารแล้วก็พนักงานทุกท่านนะคะตลอดจน ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของธนาคารออมสินที่ถือโอกาสครบรอบ100ปีและ12ปีของโครงการประชาชนที่ ธนาคารนี้ได้อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้สร้างความแข็งแรงของประชาชนและธนาคารก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงของเศรษฐกิจด้วยค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขออวยพรให้การจัดงาน100ปีธนาคารออมสิน12ปีของโครงการธนาคารประชาชนนี้ประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการแล้วก็ขอให้ท่านผู้บริหารเพื่อนๆพนักงานทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ขอเป็นกำลังใจค่ะเพราะความสำเร็จของท่านก็คือความสำเร็จของประเทศเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรีอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อเราจะทำพิธี การเปิดงานร่วมกันค่ะและดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายกิติรัตน์ ณ ระนองบนเวทีค่ะและผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ อยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะและต่อไปนะคะเราจะทำการเปิดงาน100ปีธนาคารออมสิน12ปีโครงการธนาคารประชาชนอย่างเป็นทางการค่ะ และที่เดินมานั้นคือพี่สมนะคะเป็น แม่ค้าขายผลไม้แถวบางแคค่ะถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวบางแคก็สามารถเรียกหาพี่สมได้นะคะพี่สมมาพร้อมกับแนะนำตัวให้ท่านนายกรัฐมนตรี ได้รับทราบนะคะ พี่สมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับการดูแลจากโครงการธนาคารประชาชน สร้างอาชีพสร้างรายได้ ครอบครัวมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้หยิบกระดิ่งนั้นขึ้นมานะคะ และถ้าหากเมื่อไหร่ที่ทำการสั่นกระดิ่ง นั่นหมายถึงว่าการเปิดงานวันนี้ กำลังกึกก้องแล้วก็เป็นกระดิ่งที่ถือเอาฤกษ์เอาชัย ขอเรียนเชิญทุกท่านหยิบกระดิ่งได้เลยนะคะ อยากจะรบกวนทุกๆท่านนับถอยหลัง 5 พร้อมๆกันไปที่ 10 ได้ไหมคะ ขอแรงหน่อย อ้าว 1 2 3 5 4 3 2 1และการเปิดงาน 100 ปีธนาคารออมสิน 12 ปี โครงการธนาคารประชาชนได้เปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมทั้งผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะ